ใหม่ล่าสุดมาแล้วจ้า ทองคำแท้ท้าวเวสสุวรรณทรงจำปีกรอบทองคำแท้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบพร้อมเปลี่ยน เปลี่ยนมาก เลือกหลายแบบมากตอนนี้มาครบแล้วทรงจำปีสี่แสนดูกันที่แบบแรกนะคะลายคลาสสิกค่ะลายเริ่มต้นสำหรับคนที่มีงบจำกัดค่ะเบาๆน้ำหนัก สอง กรัมกว่าๆต้นที่ หกสิบถึงหกสิบห้า ใครชอบแบบนี้ จัดไปเลยดีไซน์เป็นแบบแกะลายเน้นความเข้มสุกของสีทอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลี่ยมอัดกรอบอะคริลิกอัดกันน้ำให้ด้วยนะจ๊ะที่สำคัญมีใบรับประกันให้นานถึง หก เดือนหากแผ่นหลังดีดลายที่ สอง ยกซุ้มหัวสิง ซุ้มหัวสิงกรุบกริบแบบดูดี ให้ตัวพระมีมิติขึ้นมาอีกระดับกับการแกะลายโชว์แข้งสิงขอบแบบพอดี พร้อมเปลี่ยนในสไตล์แบบกรอบสำเร็จรูป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนักทองเริ่มต้นที่ สาม กรัมต้นๆ จนถึง สาม กรัมกลางๆ ค่ะค่าอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย จ้า และมาใหม่ล่าสุดซุ้มยักษ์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 ที่ชอบความทะลุมิติแปดมิติ สิบเก้า มิติ ยี่สิบ มิติซุ้มยักษ์คือตอบโจทย์มากนี่ที่แรกที่ให้คุณได้ใส่แบบนี้ พร้อมเปลี่ยนน้ำหนักเริ่มต้นที่ สาม กรัมกว่าๆจนถึง สี่ กรัมเลยจ้ะค่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นี่ลองดูเข้ามาใกล้ๆตรงนี้ มีมิติทะลุจอมากลายกรอบเป็นแบบขอบซาตินสลับแกะลาย แบบนี้ห้ามใจไหวไหมคะเอาแบบไหนกันนะคลาสสิกยกซุ้มซุ้มยักษ์ตามรูปแบบที่ให้คุณได้เลือกใส่แบบพร้อมเปลี่ยนหน้าร้านรอรับภายใน สองถึงสาม ชั่วโมงหากคิวไม่เยอะสำคัญอัดอะคริลิกกันน้ำให้ด้วยค่ะ สนใจกดปักหมุดด้านหน้าโปรไฟล์ TikTok ลิงก์เข้าหาเราเลยค่ะเลือกแบบที่ชอบแล้วปักหมุดมาหาเราร้านหยุดทุกวันพุธนะคะ เราอยู่ด้านหลังตลาดไทยนะกรอบแบบนี้มีให้บริการที่ห้างทองรักษ์สิริสาขาคลองหลวงเท่านั้นนะคะ ถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางช่องทาง Facebook หรือ ไลน์ แล้วส่งมาใช้บริการกันทางไปรษณีย์หรือมาที่หน้าร้านกันนะคะ เวสสุวรรณ